สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว สาธิตการปล็ดล็อค true Super สามนะครับ
แม่มาใส่ติดตั้ง
true Super สาม อันดับแรกนะครับเราต้องมีไฟล์ปล็ดล็อกก่อนนะครับคือ unlock true Super สาม นะครับ แต่ของผมนี่มี ศูนย์ จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ อันดับแรกเลย นะครับ ติดตั้ง driver ก่อนนะครับติดตั้ง driver ก่อน <coughs> นี่นะครับ driver ติดตั้ง driver นะครับ ของใครเป็น
อ่ารหัสปลดล็อกรหัสปลดล็อก
ระบบกี่บิตก็ ติดตั้งได้เลยนะครับตัวนี้เป็น สามสิบสอง สามสิบสอง บิต นะครับ ก็ติดตั้ง driver ก่อนนะครับ
ซื้อมาเท่าไหร่เครื่องนี่เนี่ย
มาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับ
เอาเปลี่ยนเครื่องแล้ว ซิมมาแล้วลูกเดี๋ยวไป
โปรแกรมตัวนี้ เปิดขึ้นมา แล้วก็ดูเวอร์ชันที่โทรศัพท์นะครับแล้วจะเป็นเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ
ไปซื้อไหม
กดเข้าไปใน
เป็นเด้
ตั้งค่านะครับ
บักยาวสวยด้วย
ตั้งค่าโทรศัพท์
อันเด้แบบบลูทูธพร้อม
เกี่ยวกับ
เห็นว่าหลานเห็นว่า
เวอร์ชันซอฟต์แวร์
ยาวเอาออกมาแกะเบิ่งว่าเซ็ตมา
นะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชัน
งาม ดีตั้งทลายอยู่นั่นน่ะ
อีไอมาซื้ออยู่หันจะบ้าสองร้อยห้าสิบก่อน
สองร้อยห้าสิบแบบอันนั้นนะลูก
ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน
แบบใส่เจาะใส่จังซี่ไหมที่ใส่ได้กับปังรุ่นแล้วก็โหลดแอปลงไป
หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง
เข้าใจบ่
เข้าใจแล้ว
เอออันนี้มัน
นี่นะครับเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่ง
มันมีรีโมท ยาวเข้าใจบ่ก็กดเลยดีกว่าแบบที่ใส่สายจังซี่
นะครับ
ดีบดีเสียบ่เข้ากับ
เลือก
เออ
กดตรงนี้นะครับ Open
รู้แล้วสิ
นะครับ เลือกไฟล์
บางคน
แล้วก็
บางคนย้ำย้ำย้ำเว้าจังซี่บ่ค่อย
ไปหาไฟล์ unlock ที่เราเก็บไว้
เออนะ เนี่ยไปตองเนี่ยไปเป็นมดเนี่ยมันจะทิ้ง เนี่ย
นี่นะครับ
ถูก
ไปหลอกเขาใช่ไหม
เมื่อกี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง
เว้าดีว่าย้ำเข้าไป
แล้วก็เลือกเป็นเวอร์ชันไฟล์ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ
มันเว้าดีไหม
นะครับ กด Open
ย้ำเข้าไปมันเว้าดีไหม หลายเที่ย เข้าไป ว่าจังไดครับสวัสดีครับ
นะครับ เสียบสายเลยครับ ตอนนี้
เป็นหยัง
ที่โทรศัพท์
อันนี้ของแม่ เอาแบบนี้ ของแม่ตาย สายชาร์จของอะไรของแม่น่ะ
ที่โทรศัพท์เสียบสาย
ฮะ ทูมู
เลือกเป็นส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์นะครับ
คุณแม่ใช้ทูมู
ครับ เครื่องก็จะค้นหา driver
ทูมูฟ ของทูมูฟมันจะต้องตูดยาว คิดว่าประมาณนี้นะลูกเนาะ เนี่ย เนี่ยมันจะน่าจะผ่านเนี่ยนะคะ เอามาด้วยไหมล่ะลูก ไม่ได้ร้อยเดียวลูกร้อยเดียว ถ้าไม่เข้าก็เอามานะคะ ของคุณแม่ใช้ทูมูฟ นะคิดว่าคุณแม่ใช้วันทูคอ มันเป็นไงดีนะ อู้แตกอู้หลุดมือแตก
นี่นะครับ เครื่องก็จะเจอ driver แล้วนะครับเนี่ย แล้วก็ทำการ
เรียบร้อยค่ะ
กดที่ไฟล์แล้วก็
ถ้าไม่ได้ก็เอามาเปลี่ยนเดี๋ยวลูก
ตั้งค่าการเชื่อมต่อนะครับ นี่พอร์ตมันจะขึ้นนะครับ สังเกตนะครับ
เอาอีหล่าได้เลย
เนี่ย พอร์ต COM ยี่สิบแปด แล้วก็พอร์ตตัวถ้าพอร์ตตัวนี้ขึ้นแสดงว่าได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ กดตกลงได้เลยครับ กดตกลง นะครับ ถ้าพอร์ตตัวนี้ไม่ขึ้นก็ลง driver นะครับ ลง driver ใหม่ นะครับ นี่นะครับ สังเกตได้ แล้วเราก็กดตกลงเลย
แม่ไม่เปิดลูกก็เปิดไฟฟ้า
ปั๊บ กดตรงนี้นะครับ
เต็มเลย
ได้
เริ่มทำการปลดล็อกเครื่อง ตรงนี้นะครับ
เก็บเลยตรงนั้น
เครื่องก็จะวิ่งนะสังเกต
อีหยังจมหยังดอก เนี่ยใช่ใช่รหัส
สังเกตที่เครื่องนะครับ โปรแกรมก็จะวิ่ง
เอเอ
เออได้แค่
นะครับ รอให้วิ่งเสร็จ แล้วก็ลองใส่ซิมอื่นลองดูนะครับ
ศูนย์หกสองอยู่ปไหนแล้วปีเนี้ย สี่ หกเก้า หกสี่สองหนึ่ง
นี่ก็คือการสาธิตปล็ดล็อกเครื่อง True Super สาม นะครับ ให้ใส่ซิมอะไรก็ได้ นะครับ ทำไม่ยากนะครับ
ปีนี้เขาบ่ให้เล่นสงกรานต์
โอเคครับ แล้วกดโอเค
ปีนี้เขาบ่ให้เล่นน้ำ
นะครับ ถอดสาย ออกนะครับ
มันเปลืองน้ำ ฝนบ่ตกหรือน้ำอยู่ไส
แล้วลองเอาซิม
เขาบ่ให้เล่นน้ำน้ำก็ได้กลับบ้านแล้ว
อื่นใส่ลองดูนะครับ
มีรหัสปลดล็อกให้แม่ไหม อย่าลืมเด้อเนี่ยลืมรหัสปลดล็อกหลอดเสียเงินแน่
ชีวิตของฉันคือเธอคนเดียว มาดูโบราณนี่นะ
มันอุดมบ้าง ที่ไปร้านใดก็บ่มาร้านนี้
ใส่ซิมวันทูคอครับ
ร้าน ร้านท่านจะบอกอธิบายให้เบิ่งในโกเมื่อคืนนี้นะมา
ลองเปิดเครื่อง
มาร้านโทรศัพท์แล้วให้ว่าอัน โทรศัพท์แค่นี้นะโทรศัพท์แค่นี้นะเขาบอกว่าใช้ซิมโทรโมบ่ได้ก็ก็วิ่งเรามาหาร้านนี้เราเออ ใช้ซิมมันโทรคอบ่ได้ก็ก็ร้านท่านบอกวันนี้เรามาร้านนี้บอกว่า ใส่ใจอยู่แต่ว่าโหออกบ่ได้นะเขาเลยมาร้านร้านใด
ใช่สิบสอง
ร้านท่านคือเก็บอยู่นะจ๊ะ
ร้านไหนเจ๊เจ๊ก็ช่าง
ตามด้วย
เอามันอยากขายได้ฟูหรอ
บ่หูเรื่องเลย
ครับสัญญาณมาเต็มเลยครับ เอ เอส
ผู้ใดเป็นคนบอก
ผู้สาย
อืม
ครับ
มันอยากให้อีหลาใส่แต่ฟูมันก็เลยว่าจังซั่น เราขายตรงนี้ก็ล็อกเครื่อง ขนาดเครื่องร้านน้ำเมื่อวานนี้ ลูกค้านะ
ครับ
ซื้อ เจ เทคไป แล้วบัดนี้
ส่วนใครที่สนใจไฟล์ก็
เออ
กดตามลิงก์ไปเลยนะครับ
เพิ่น เพิ่นแค่ใส่ซิม สองจี เอาไปใส่ สามจี เอา สามจี มาใส่สองจีก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหมลูกอ่ะ
ลิงก์ที่ให้ไว้ข้างล่างนะครับ สนใจไฟล์ก็ส่งตามลิงก์ได้เลย
มันเครือข่ายมันก็เลยไม่ขึ้นอย่างนี้นะ
นะครับ
วันนี้เอาไปให้มันดู มันไปล็อกซิมไว้
ปลดล็อก
ไม่ให้มี
ง่ายนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ
ซิมไม่ให้มันเพิ่มซิม วันนี้มันบอกให้ลูกค้า
คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ
เอามาคืนมาให้น้าเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้